ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับในขณะนี้หลายจังหวัดหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคกลางตอนล่างนั้นก็จะเรียกว่ามีปริมาณฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีน้ำท่วมอยู่ในหลายจังหวัดด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครเองเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับปริมาณฝนที่ตกลงมาก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับน้ำท่วมในหลายจุดบนหลายถนนเหมือนกันนะครับจราจรในกรุงเทพในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็ถือว่าติดขัดเหมือนกันนะครับคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือว่ากบอ.นั้นก็ได้มีการเร่งรัดนะครับให้ทางผู้บริหารกทมนั้นเร่งระบายน้ำออกไปให้มากที่สุดนะครับในขณะที่ผู้บริหารกทมเองก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่ทำให้น้ำท่วมในกทมเป็นเพราะส่วนหนึ่งเพราะว่าทางกบอ.เองมีการผันน้ำเข้ามาในกรุงเทพนั่นเองนะครับทำให้คลองหลักๆในกรุงเทพโดยเฉพาะคลองลาดพร้าวหรือบางซื่อน้ำก็เยอะเมื่อน้ำเยอะฝนตกลงมาอีกก็ทำให้น้ำล้นตลิ่งแล้วก็ทำให้ท่วมถนนหนทางต่างๆนะครับความขัดแย้งระหว่างกบอ.กับกทมก็ยังคงมีให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับในจังหวัดแพร่เองนะครับประชาชนในจังหวัดแพร่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะรวมตัวกันในการที่จะคัดค้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นด้วยเหมือนกันนะครับหลังจากที่ท่านปลอดประสบสุรสวดีประธานกบอ.นั้นก็บอกว่ามีการฟันธงไปเรียบร้อยนะครับว่าจะต้องมีการสร้างเขื่อนเสือเต้นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็จะทำให้ประชาชนในจังหวัดแพร่หลายอำเภอนะครับก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับรายการฟันธงคืนนี้เราจะมาคุยกันในหลายประเด็นนะครับสถานการณ์น้ำเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างเขื่อนจะเป็นทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ยั่งยืนแค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าจะพูดคุยกับอาจารย์รอยนจิตดอนครับแขกรับเชิญที่จะร่วมกันฟันธงในคืนนี้นะครับก็คงยังคงเป็นประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำนะครับนั่นก็คืออาจารย์รอยนจิตดอนนะครับกรรมการกบอ.นั่นเองอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการอีกครั้งนะครับ
ครับ
และท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามานะครับสอบถามรวมทั้งตั้งประเด็นคำถามและโดยเฉพาะประเด็นที่ตั้งไว้นะครับการสร้างเขื่อนว่าจะเป็นเขื่อนแม่วงเขื่อนเสือเต้นแก่งเสือเต้นที่กำลังจะมีการสร้างกันขณะนี้นั้นสุดท้ายแล้วจะเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมหรือไม่นะครับโทรมาได้ที่ 02 นะครับ 2754225 02 2754225 และก็ SMS นะครับ 422 1001 นะครับอาจารย์ครับสถานการณ์น้ำถึงตอนนี้ในจังหวัดต่างๆตอนนี้ถ้าจะประเมินแล้วเนี่ยปริมาณน้ำอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงหรือว่ายังสามารถที่จะควบคุมได้อยู่ครับ
สถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ก็มีน้ำท่วมอยู่บ้างผมขออนุญาตใช้ภาพอันนี้อธิบายนะครับว่าทำไมถึงเกิดน้ำท่วม
ครับ เชิญครับ เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมช่วยถืออาจารย์นะ
นะครับ เป็นภาพแผนที่ฝนของกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ ครับ
นะครับจะเห็นได้ว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 13เนี่ยสีเขียวนี่ก็คือฝนประมาณ100มิลลิเมตรเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตกอยู่แถวกรุงเทพมหานครนี่แหละครับตลอดเลย
อย่างวันนี้ตอนหัวค่ำนี่ตกหนักมาก
ครับ
<laughs> น้ำเยอะมาก
เสร็จแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะตกแถวบริเวณทางด้าน แถวภาคเหนือ
ครับ
นะครับตรงบริเวณเหนือสุโขทัยนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดน้ำหลากในวันที่ 14 15ที่ล้นตลิ่งสุโขทัยในช่วงสั้นๆนะครับอันนี้วันที่
ครับใช่ฮะ ครับ ครับ
13 14 15 ผมอยากให้ดูต่อไปครับ
45ฮะ ครับ ครับ
จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับเสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยที่อยุธยาก็ตก
อืม
นะครับในขณะซึ่งสุโขทัยเนี่ยมีปริมาณน้ำล้นตลิ่ง
ครับ
ที่อยุธยาก็ล้นแล้วก็ที่ภาพที่เราเห็นถัดมาวันที่16 เนี่ยตกที่สระแก้ว
6 ครับ อ่า
กับปราจีนบุรี
ตรงนี้ปราจีนก็กำลังท่วมอยู่
แล้วก็กรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น น้ำที่อยู่ตอนนี้ไม่ใช่น้ำทางเหนือหลากลงมาเลย
อ๋อยังเป็นน้ำฝน
เป็นฝนที่ตกอยู่ตรงกลาง
อืมครับ
นะครับเพราะนั้นน้ำที่ก็จะอยู่แถวบริเวณท่าจีน
ครับ
นะฮะรอบๆกรุงเทพมหานคร
อืม
ตัวกรุงเทพมหานครเองนะครับแล้วก็ทางแม่น้ำนครนายกนะครับแม่น้ำปราจีน
ครับ
ทางนี้เนี่ยแถวตอนบนเนี่ยน้อยลงเยอะแล้ว
น้อยลงแล้วนะฮะครับ
นะครับลองมาดูภาพสรุปครับ
ครับ ครับ
นิดหนึ่งครับ
ครับอันนี้คือ
ครับ
ณสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ยังครับอันนี้วันที่13ถึง 19 หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเราก็เจอปัญหารถติดในกรุงเทพมหานคร
อ๋อ13 ถึง 19 เป็นช่วง ครับ อืม ครับ
จะเห็นได้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยปกติฝนตกเนี่ยนะครับในเดือนกันยาเนี่ยทั้งเดือนก็จะประมาณ200มิลลิเมตรปรากฏว่านี่1สัปดาห์200มิลลิเมตร
อ๋อแสดงว่าปริมาณน้ำในกทมปีนี้จะมากนะฮะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เนี่ยครับสระแก้วปราจีน
อ๋อ
นะฮะด้านสระแก้วนี้ก็ไหลบ่าลงไปนะฮะทางห้วยโหดลงไปทางด้านเขมร
อืม อืม ครับอืม
นะครับในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็กำลังบ่าเข้ามาที่กบินทร์บุรี นะฮะศรีมหาโพธิ์แล้วก็จะลงแม่น้ำบางปะกง
อืม ครับ อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ภาพเราเห็นชัด
ครับ
ในขณะซึ่งภาคเหนือเนี่ยสถานการณ์น้ำเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีน้ำล้นตลิ่งอยู่บ้าง
ครับ อืมอืม
แล้วก็ที่กำลังเฝ้าระวังอยู่ก็คือป่าสักชลสิทธิ์
ครับ
ครับ
ครับนี่คือในส่วนของ19 13ถึง19ทีนี้ในส่วนของ20กว่าแล้วอาจารย์หรือว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบัน
ใช่ครับ ก่อนจะกระโดดไปที่20เนี่ยนะครับ <laughs> อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำในเขื่อน
โอเคครับ
นะครับที่เรากังวลนะฮะมาดูเขื่อนภูมิพลครับ
อืม
ตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยถือว่าดีขึ้นมากแล้วนะครับเกือบ60%แล้ว
เริ่มมากขึ้นแล้วนะฮะ เรื่อง อ่า
นะฮะตอนนี้เนี่ยทั้งสัปดาห์ขึ้นมาตลอด
ครับ
นะครับเสร็จแล้วปริมาณน้ำที่จะรับเข้ามาได้อีกเนี่ยก็ประมาณเกือบ 5,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องระบายเลยกราฟอันนี้คือกราฟระบาย
อืม ครับ
จะเห็นได้ว่าเขื่อนภูมิพลไม่จำเป็นต้องระบายเพราะฉะนั้นสถานการณ์น้ำหลากไม่ว่าจะในวังไม่ว่าจะพื้นที่กำแพงเพชรเนี่ยถึงดีขึ้นเร็วมาก
อืม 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 ครับ
นะครับในขณะเดียวกันครับ
อืมในเรื่องส่วนของเขื่อนภูมิพลเนี่ยเราไม่ได้ระบายน้ำออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ครับ เริ่มชะลอการระบายเนี่ยนะครับ
เขาเรียกว่าชะลอนะฮะแต่มันอาจจะมีการระบายออกบ้างใช่ไหมครับครับ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่ระบายออกมาเนี่ย
จะมีผล
กำแพงเพชรตากก็ไม่มีน้ำทำน้ำประปา
อ๋อ ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ต้องการน้ำอยู่เหมือนกัน
จำเป็นครับยังจำเป็นครับ
ครับ ฮะ
เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าระดับน้ำเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องระบายอันนี้ก็คือกราฟของการระบายสีแดง
อืม ครับ
นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องระบายเนื่องจากปริมาณน้ำในเขื่อนเยอะ
ครับ
นะครับเราก็จำเป็นต้องระบายจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วระบายวันหนึ่งเนี่ยมีบางวันสูงขึ้นไปถึง70ล้านลูกบาศก์เมตร
อืมครับ
ตอนนี้เราระบายเพื่อจะทำน้ำประปา
ครับ
วันหนึ่งประมาณ3ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่เราเคยกลัวว่าจะแล้ง ตอนนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ อาทิตย์เดียวเนี่ยขยับจาก20ไม่ถึง 20% นะครับ
ครับ
ขยับขึ้นไปเป็นเท่าไหร่แล้วครับเกือบ600ประมาณแถวๆ500ล้านลูกบาศก์เมตรแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะนั้นอยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ
อย่างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จำเป็นต้องระบายบ้าง
ครับสรุปอาจารย์ในถ้าเทียบกับในเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว
นะครับ ครับ ครับ
ปริมาณน้ำเรานี่ห่างกันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ยังไงฮะ
ปริมาณน้ำเหนือนี่นะครับที่หลากล้นอยู่ท่วมขังเนี่ยปีที่แล้วนะครับเหนือนครสวรรค์เนี่ยมีอยู่ประมาณ
ครับ
8,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
ปีนี้มีอยู่
ณ วันนี้ ครับ
ไม่ถึง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร นะฮะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยจำเป็นต้องเร่งระบายรวมกันเนี่ยนะฮะวันหนึ่ง130
ครับ
ถึง 140 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
เที่ยวนี้ระบายรวมกันเนี่ยประมาณ10กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับ 10 ถึง
ครับ
14 15 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ครับ ครับผม อันนี้คืออะไรอาจารย์ข้อมูล
นะครับ แล้วก็ อันนี้
มันมีประเด็นอันนี้อันหนึ่งอาจารย์ครับ
น้ำในเขื่อน ครับ
มีคนกังวลเหมือนกันว่าเรามุ่งแต่เรื่องของการที่จะป้องกันน้ำท่วม
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องภัยแล้งเนี่ยเห็นว่า
ครับ
สัญญาณออกมาเหมือนกันในภาคตะวันออกโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเนี่ยก็อาจจะเผชิญภัยแล้งก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าดูจากปริมาณน้ำแล้ว
ครับ ถึงวันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า
ไม่มีสัญญาณนี้เหรอฮะ
เขื่อนประแสเนี่ยวันนี้จากเดิมเนี่ยประมาณผมจำตัวเลขไม่ได้แต่วันนี้เนี่ยขึ้นไปถึง 80% เขื่อนประแสดอกรายหนองปลาไหลขึ้นหมด
ครับ
นะฮะแล้วก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ชลบุรีเองเนี่ยตอนนี้เขื่อน
ครับ
คลองศรียัดที่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับที่พร้อมที่จะระบายมาช่วยชลบุรีเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าน้ำขึ้นเร็วมาก
ครับ
นะฮะเพราะนั้นผมมองไม่เห็น
ครับมีนักพยากรณ์
นะ ครับ
ไว้เหมือนกันว่า
ครับ
ปีหน้าช่วงหน้าหนาวหรือหลังจากนั้นเนี่ยไม่แน่เราอาจจะเจอกับปัญหาอดน้ำก็ได้หรือว่าอาจจะไม่มีน้ำ
ครับ กรณีที่จะเกิดเนี่ยนะครับถึงวันนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่ก็คือถึงวันที่1พฤศจิกาเนี่ยเขื่อนสิริกิติ์ควรจะมีปริมาณน้ำในเขื่อนก็ประมาณ80% เขื่อนภูมิพลน่าจะมีถึงประมาณ72% 73% หรืออาจจะเลยไปถึง75%
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าทั้งสองเขื่อนเนี่ย มีปริมาณน้ำที่เก็บอยู่ในอ่างเนี่ย มากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนิดหน่อย
ครับ
นะฮะแควน้อยก็มี ป่าสักก็มี
ครับ
เพราะนั้นประเด็นเหลืออยู่ตรงที่ว่าราคาข้าวถ้าแพงเนี่ยคนไปปลูกเยอะ
ครับ
อันนี้ตอนนี้ทั้งเขื่อนศรีนครินทร์ทั้งเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์สูง
ครับ ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ ทีนี้มาในส่วนของกทมนะครับตอนนี้ก็กังวลกันเหมือนกันกบอ.ก็มีการเร่งรัดให้กทมบริหารในเรื่องของการเร่งระบายน้ำนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
กทมเองก็ยังคงโต้มาเหมือนกันว่าในประเด็นที่บอกว่าก็เพราะว่ากบอนั่นแหละผันน้ำเข้ามาในคลองในกรุงเทพมันก็เลยทำให้พอฝนลงมามันก็ทำให้มันท่วม
ครับ ครับ
ทีนี้จะยังไงฮะโทษกันไปโทษกันมาแล้วสุดท้ายประชาชนก็
ผมคงเอาข้อเท็จจริงมาพูดกันมากกว่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูแผนที่ฝน
ครับ ในกรุงเทพเนี่ยฮะ
ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย ฝนในกรุงเทพเองมัน ช่วงสัปดาห์เดียวป่าเข้าไปทั้ง200มิลแล้วก็รอบข้างอีกนะน้ำเหนือก็ไม่มีหลากลงมาอันที่หนึ่งอันที่สองรอบข้างเนี่ยการแบ่งระบายเนี่ยนะครับกรมชลประทานก็อาศัยคลองรังสิต
อ่า ครับ ครับ
นะครับที่จะแบ่งระบายออกไปสองส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือเอาไปทางบางปะกง
อืม
แต่บางปะกงอย่างที่เห็นนะครับน้ำที่ฉะเชิงเทราเนี่ย วันหนึ่งตกตั้ง100 กว่ามิล
ครับ
นะ100 กว่ามิลลิเมตรต่อวัน
อืม ครับ
น้ำจากนครนายกก็มา บางปะกงเองก็ต้องแบ่ง สำรองเอาไว้ ให้ระบายน้ำท่วมจากปราจีนบุรี
ครับ
ถ้าเราเอาไปใส่เขาหมด แล้วคนปราจีนก็แย่
อืม
นะฮะเพราะนั้นมันก็ต้องแบ่งกัน
ครับ
นะฮะ
แบ่งเข้ามาในกรุงเทพบ้างนะฮะ
ส่วน ไม่ใช่ครับไม่ได้แบ่งเข้ากรุงเทพเลยแต่การระบายเนี่ยนะฮะจากคลองรังสิตเนี่ยถ้าเราโถมเข้าไปที่บางปะกงหมดปราจีนก็ระบายไม่ลง
น้ำที่ผันลงไป ครับ อืม
เพราะนั้นเราก็ใส่บางปะกงได้ในจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะฮะแต่จะให้ใส่เข้าไปแบบเต็มที่เนี่ยโอ้โหแล้วคนที่กบินทร์บุรีเขาลอยคออยู่
ครับ อืมครับอย่างเรื่องของการระบายน้ำในกทมเนี่ยเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันเยอะไหมครับในกบอแล้วทำไมกทมเองไม่ได้ร่วมคุยกันด้วยเมื่อคุยกันเสร็จแล้วก็จะได้เป็นเอกภาพในการทำงานไม่ต้องมาคอยโต้กันไปโต้กันมา
นะฮะ <laughs> ครับ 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 อันแรกสุดผมว่าคง ผู้แทนของกรุงเทพมหานครที่นั่งอยู่ในกบอ.
ในกบอ ครับ
นี่ก็คือท่านรองวัลลภ
อ๋อ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าแต่ละครั้งที่ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยท่านก็แสดงความเข้าอกเข้าใจ
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ประสานกัน
แต่ว่าฝ่ายการเมืองกทมอาจจะยังไม่เข้าใจหรือไง
ไม่ทราบตรงนี้ไม่ทราบนะฮะแต่ผู้แทนเนี่ยเขาก็ให้อย่างนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าทางกรมชลประทานเองเนี่ยก็เร่งสูบน้ำออกทางคลองด่าน
ครับอืมครับ อือฮึ ครับ
สองส่วนส่วนหนึ่งเมื่อกี้ชี้แจงไปแล้วว่าบางปะกงเนี่ยโหมใส่ลงไปไม่ได้หรอกไม่งั้นทางปราจีนเขาก็เอาน้ำออกมาไม่ได้แม่น้ำนครนายกก็เอาน้ำออกมาไม่ได้มันก็ใส่ได้ส่วนหนึ่ง
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ อืม
นะครับน้ำเขาก็เอ่อท่วมแล้ว
ครับ
นะฮะอันที่สองที่จะเร่งระบายลงมาได้ก็คือออกมาทางสมุทรปราการ
ครับ
นะครับทางสมุทรปราการเนี่ยกรมชลประทานก็ยืนยันตัวเลขว่าระบายออกทางพระองค์เจ้าชยานุชิตทางสถานีสูบชลหารพิจิตรวันวันหนึ่งก็20กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
อืมครับ
นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็สูบออกนะฮะโดยอาศัยประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งมีสถานีสูบที่ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับก็เอาออกไปได้วันวันหนึ่งก็เป็น10ล้านเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับก็เหลือที่เหลือเท่าที่ผมทราบกรุงเทพมหานครเองในระดับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับ
เขาก็ใช้คลองต่างๆที่มีเนี่ย
ครับ
ก็ระบายออกนะฮะโดยที่ไม่ได้ เราก็ทราบว่าภาระเรื่องน้ำฝนในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม ครับ
นะครับการที่จะเอาน้ำเข้ากรุงเทพมหานครได้เนี่ย ระบบปิดเปิดประตูน้ำก็อยู่ที่ศาลากรุงเทพมหานคร
ครับ
ที่ศาลา
อืมอืม
2นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เพียงแต่ประสานว่าวันนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยเอาน้ำออกเท่าไหร่
อืม อืม
จากตัวเขาเอง
ครับ
น้ำที่เอาเข้ามาเนี่ยไม่ได้ก็เอาเข้ามาเลย
อืมครับอืมครับ
นะครับผม ก็คิดว่า
ครับ
ผู้แทนของกรุงเทพมหานครที่นั่งอยู่ในกบอ.ก็ซึ่งเราคิดกันวันนี้ก็ที่จะ
ครับ
รองรับการ ปัญหาเรื่องน้ำฝนในถนนทางภาคกลางตอนล่าง
ครับ
เราก็ต้องจำเป็นต้องระบายออก
อืม
นะฮะตอนนี้กลไกที่จะใช้ในการระบายก็อาศัยคลองรอบนอกกรุงเทพมหานครทั้งหมด
ครับ ครับ มีแผนนะครับอาจารย์ครับ
ทั้งระบบ อันสุดท้ายที่เรากังวลมากก็คือวันพุธที่ 27 อันนี้ฝนน่าจะตกมาก
ครับ อืม ตกแถวไหนมากครับ
ในกรุงเทพมหานครเลย
อ๋อครับ
แล้วก็กลับมาตกอีกที่ปราจีน
ครับ
นะครับอันนี้ ก็ฝากให้
อืม
นะฮะว่าเราก็ต้องคิด
ท่านผู้ชมว่า อ่า
ทั้งระบบ
ครับ
นะครับคิดทั้งกรุงเทพมหานครคิดทั้งปราจีนบุรีคิดทั้งนครนายกคิดทั้งอยุธยาแล้วก็คิดทั้งทางด้านสุพรรณบุรี
อืม ครับ ในวันที่27ที่จะถึงนี้นะฮะครับต้องรับมือกันค่อนมากเหมือนกันครับ
นครปฐมใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องแบ่งน้ำออกไปให้ได้
ต้องบริหารกันร่วมกันแบ่งเบาภาระกันไปครับ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องประเด็นเรื่องเขื่อนเนี่ยกวอเองได้มีการคุยกันอย่างจริงจังแล้วมีฟันธงออกมาชัดเจนเลยฮะว่าแก่งเสือเต้นจะต้องสร้างแน่นอนแล้วก็สร้างอย่างรวดเร็วด้วยท่านประสบพูดอย่างนั้น
ครับ ผมขออนุญาตให้ความเห็นในฐานะที่
ครับ
ทำเรื่องข้อมูลน้ำในขณะขอให้ความเห็นในฐานะ นายรอยนจิตรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ว่า ภาพที่เราเห็นเนี่ย พื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับมีพื้นที่ชลประทานเนี่ย60%ถึง70% ของพื้นที่เกษตร
อืม ครับ
ภาคเหนือนี่มีเขื่อนเต็มไปหมดเลย
อืม
ปิงวัง
ครับ
นะฮะแล้วก็น่าน
อีกเขื่อนฮะ
นะครับแต่ปรากฏว่าเขื่อนเหล่านั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างแปลก กลับมาป้อนพื้นที่เกษตรซึ่งไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
เชื่อไหมครับว่าปิงเนี่ยเอามาป้อนที่ยม
อืม
นะ
อืม
น่านก็เอามาป้อนที่ยม
อืม
ในขณะซึ่งยมไม่มีเขื่อน
ไม่มีเขื่อนครับ อ่า
มันก็แปลก
อันนี้คือหนึ่งเรื่องแล้วล่ะฮะ
นะฮะเสร็จแล้วก็เอามาป้อนที่ภาคกลาง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสมดุลมันไม่ดีนัก
อืม
นะฮะอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรได้
ครับ
เพราะว่าป่าก็น้อยแล้วเป็นพื้นที่ราบเนี่ย ปรากฏว่าพื้นที่ เกษตรเนี่ยนะครับมีพื้นที่ อยู่ในเขตชลประทานแค่ 13% 87%อยู่นอกเขตชลประทาน
ครับ อืม อืม
เพราะนั้นถามว่าถ้าจะทำอะไรกับยมเนี่ย
อืม
อันที่หนึ่ง นะฮะมันต้องเป็นการตัดสินใจร่วมกันกับชุมชนกับท้องถิ่น
ครับ
อันที่สอง มันต้องดูสมดุล
ครับ
ระหว่างป่าระหว่างการใช้
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าเราสร้างเนี่ยไม่สมดุลสร้างมากไป
อืม
นะครับ มันก็ มีปัญหากับทรัพยากรธรรมชาติ
อืม ครับใช่ฮะ
แต่ถ้าเราสร้างน้อยไปก็มีปัญหากับเรื่องภัยพิบัติ
อืม ครับ
นะครับกับเรื่องภัยแล้งเพราะนั้นคงต้องนั่งคุยกันครับ
อืม อ๋อครับ
ครับ
ส่วนประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างจังหวัดแพร่อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราจะได้มีการคุยกับประชาชนชาวบ้านด้วยไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสร้างเขาจะเดือดร้อนอย่างไรอันนี้ต้องคุยกันอย่างไร
ครับ ครับ ผมจากการที่มีข้อมูลหลังๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าพอมีทางออกที่จะไม่ให้ใครเดือดร้อนหรือเดือดร้อนน้อยที่สุดน้อยกว่าเดิมได้เยอะ
ครับ อืม ครับทำยังไงฮะ
อาจจะต้องมองว่าตกลงเนี่ยฝนเวลามันตกเนี่ยมันตกตรงไหน
อ่าครับ
นะครับ
ใต้เขื่อนหรือเหนือเขื่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราไปสร้างเสร็จแล้วมันตกใต้เขื่อนก็เดือดร้อนอีก
อย่างนี้ก็ ใช่ฮะ
นะฮะแล้วในภาวะ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย
เอาแน่ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ฝนมันเล่ร่อน
อ่า
เพราะฉะนั้นการสร้างใหญ่ๆที่จุดเดียวเนี่ย
อืม
กลับกลายเป็นความเสี่ยงเหมือนกัน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าจะกระจายตัวกันอยู่อย่างไร
ครับถ้าไม่สร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นแต่เราสามารถระบายน้ำลงไปยังบึงแอ่งน้ำหรือเนี่ยถึงสร้างไปก็แก้ไม่ได้
ครับ ครับ
มันจะต้องแก้ทั้งระบบนะฮะเรื่องการบริหารจัดการน้ำซึ่งอันนี้ก็เป็น
ฮะ ใช่ครับอันนี้ก็คงต้องทั้งระบบต้องมอง
ทั้งระบบนะฮะซึ่งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำก็คุยเรื่องนี้กันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
บ้านอยู่แถวตลิ่งชันนะครับปีนี้น้ำจะท่วมเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าครับ
ครับ
ท่วมที่ปีที่แล้วยังไม่ได้ซ่อมเลยบ้านเขา
ถ้าน้ำหลากทางเหนือเนี่ยโอกาสแทบไม่มีครับ
ครับ
นะครับแต่น้ำฝนในพื้นที่เนี่ยยังต้องระวังอยู่ครับ
กทมเนี่ยอาจารย์จะฟันธงได้ 100% ไหมครับว่าเราจะไม่เจอน้ำท่วม
เรื่องน้ำฝนเนี่ยคิดว่ายังมีปัญหาอยู่เพราะว่าโครงสร้างใหญ่ๆของกรุงเทพมหานครนี้ค่อนข้างดี
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าโครงสร้างที่จะป้อนเวลาฝนตกในพื้นที่แล้วเข้าสู่ระบบใหญ่เนี่ยมันต้องฟื้นกันอีกเยอะ
ครับ อืมครับความเห็นบอกว่า ทำแก้มลิงเยอะๆทุกจังหวัดเถอะจะดีกว่านะครับตามแนวพระราชดำริ
เห็นด้วยเลยครับ
<laughs> ดีกว่าสร้างเขื่อนนะอาจารย์
ครับ
ทำไมเรื่องน้ำท่วมกลายเป็นการเมือง อยากให้ทุกส่วนช่วยกันแก้ไขไม่ดีกว่าหรือจากชาวบ้านที่จังหวัดปราจีนบุรี
ก็คงต้องให้นักการเมืองตอบ
<laughs> เป็นคำตอบที่ดีมากอาจารย์นะเห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นอันนี้จากแพร่อ้าว คนแพร่ก็เห็นด้วยนี่นะฮะอันนี้ก็มีการเห็นด้วยเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องมีการศึกษาผลกระทบ
ใช่ครับ
เยอะๆแล้วก็มากหน่อยนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องระวังสร้างอะไรตอนนี้เนี่ยทรัพยากรเราก็เหลือน้อยมันก็ต้องให้สมดุล
อืม ครับ
ไม่สร้างเลยก็ลำบากแล้ว
ครับ ครับ สุดท้ายอาจารย์จะมีอะไรที่จะพูดถึงน้ำหรือว่าสถานการณ์น้ำหรือท่วมหรือไม่ท่วมอย่างไรหรือว่าการจัดการเราจะสามารถรับมือได้อย่าง 100%
อันที่หนึ่งนะครับโลกเราเปลี่ยนเยอะมากอันที่สองเนี่ย
ฟันธงได้เลย ครับ
ผมคิดว่าแนวทางของบรรพบุรุษเรา แล้วก็ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
ค่อนข้างต่ำผมว่าแนวทางของในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือต้องให้เข้าใจธรรมชาติที่มันกำลังเปลี่ยนไป
อืม ใช่ครับใช่ ครับ
แล้วก็ปรับตัวเองให้เหมาะสม
อืม
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของการครับฝากไว้ด้วยอาจารย์ฮะเผื่อว่าจะมีประเด็นที่จะไปคุยกับ
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ
ท่านประธานกบอ.ต่อไป
ได้ครับเดี๋ยวผมพับใส่กระเป๋าเลยครับ
<laughs> ขอบคุณอาจารย์มากครับร่วมรายการวันนี้ขอบคุณครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงในคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมและก็ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายที่โทรเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับอาจารย์รอยนจิตดอนผมจอมเพชรประดับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ